สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะมาพบกับครูแนนเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะแต่ไม่ใช่แค่ครูแนนอย่างเดียววันนี้มีครูคนใหม่มาด้วยค่ะชื่อคุณครูอะไรคะ
ครูแจนค่ะ
ครูแจนค่ะวันนี้นะคะครูแนนกับครูแจนนะคะจะมาสอนอะไรนั้น ไม่ต้องรอติดตามเลยเดี๋ยววันนี้ได้ติดตามแน่นอนเราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ
จำนวนเต็มค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนเต็มนะคะให้เด็กๆติดตามด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันวันนี้นะคะก็คือเรื่องจำนวนเต็มนะคะเป็นความรู้พื้นฐานของจำนวนเต็มเลยนะคะพี่ๆม.2 กับพี่ๆม.3 อาจจะเคยเรียนมาแล้วนะคะก็ลองมาทบทวนกันดูส่วนน้องๆม.1 เนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าจำนวนเต็มคืออะไรมีอะไรบ้างลักษณะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามได้นะคะในวันนี้แน่นอนค่ะตอนนี้ที่เรากำลังเห็นอยู่นี่คืออะไรคะแจน
เส้นจำนวนค่ะ
เส้นจำนวนสังเกตไหมเส้นจำนวนเนี่ยจะมีเนี่ยเด็กๆดูนะคะเส้นจำนวนจะมีหัวลูกศรสองฝั่งนะคะความหมายของมันก็คือเราสามารถยืดเส้นตรงนี้นะคะไปอีกได้อีกตามที่เราต้องการฝั่งนี้ก็สามารถยืดไปอีกนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูแนนกับครูแจนก็จะมาใช้เส้นจำนวนนะคะเป็นการสอนนักเรียนเลยว่าจำนวนเต็มเนี่ยมีกี่ชนิดนะคะ อ่ะเริ่มที่นะคะ จำนวนเต็มนะคะ ชนิดแรกก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกก็จะเริ่มต้นที่เลขอะไรคะคุณครูแจน
เริ่มที่1ค่ะ2 3 4ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชนิดที่2ก็คืออะไรคะ
0
ค่ะถูกต้องแล้วก็ชนิดที่3นั่นก็คือ
จำนวนเต็มลบค่ะ เริ่มจาก-1 -2 -3 -4ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะจำนวนเต็มลบก็จะมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้านะคะเพื่อบอกว่าเป็นจำนวนเพื่อทำให้เรารู้ว่าเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ สำหรับจำนวนเต็มบวกนะคะเราจะเริ่มต้นที่เลขอะไรคะคุณครูแจน
เลข1ค่ะ
เลข1แล้วต่อด้วย
เลข2เลข 3 4 5 6 7 8 9ค่ะ
3 แล้วก็สามารถไปได้ต่อเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับจำนวนเต็มลบเริ่มต้นด้วยที่เลขอะไรคะคุณครูแจน
-1ค่ะ -2 -3 -4 -5 -6 -7 -8 -9ค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆนะคะแล้วแต่เราจะขยายเส้นจำนวนตรงนี้ไปนะคะอาจจะมีลบ นักเรียนสามารถเขียนต่อไปได้เลยคือลบ10ลบ11ลบ12ลบ13ไปเรื่อยๆแล้วแต่เราต้องการที่จะเขียนได้เลยค่ะหลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่ว่าจำนวนเต็มเนี่ยมีอยู่3ชนิดนั่นก็คือจำนวนเต็มบวก0แล้วก็จำนวนเต็มลบนะคะจำนวนเต็มบวกก็จะเริ่มที่เลข1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆนะคะ0ก็คือเลข0นั่นเองแล้วก็จำนวนเต็มลบนะคะก็จะเริ่มต้นที่ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ไปเรื่อยๆแล้วแต่เราจะขยายเส้นจำนวนต่อไปนะคะอ่ะสำหรับตัวอย่างนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ทำนะคะนั่นก็คือตัวอย่างแรกเลยให้เด็กๆเลือกจำนวนเต็มจากจำนวนต่อไปนี้ให้เลือกจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มอย่าลืมว่ามี3ชนิดนะ อ่ะลองมาดูที่ตัวแรกเด็กๆคิดว่าเศษ1ส่วน2เป็นจำนวนเต็มไหม ไม่เป็น ตัวต่อมาคืออะไรคะ -4 เด็กๆคิดว่า-4เป็นจำนวนเต็มไหมคะ เป็น-4เป็นจำนวนเต็มลบ นะคะต่อมาตัวที่2ก็คือ-7 -7เรียกว่าเป็นจำนวนเต็มไหม เป็นนะคะ-7นั่นก็คือจำนวนเต็มลบนั่นเอง ตัวต่อมา0เด็กๆคิดว่า0เป็นจำนวนเต็มไหมคะ เป็นง่ายมากเลยนะคะ0เป็นจำนวน เต็มนะคะนั่นก็คืออยู่ในชนิดของ0นั่นเองค่ะต่อมา-1เป็นไหมเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ9 9ก็เป็นเหมือนกันเพราะ9เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะลบ 0.2 ทศนิยมเด็กๆคิดว่าลบ 0.2 เป็นไหมคะ ทศนิยมไม่เป็นนะคะไม่เป็นจำนวนเต็มนะคะ ตัวต่อมา 5.0 5.0 ครูแนนเฉลยเลยว่าเป็น 5.0 เป็นเด็กๆ 5.0 มันก็คือ 5 นั่นเองใช่ไหมคะก็คือ 5 เพราะฉะนั้น 5.0 เป็นจำนวนเต็มค่ะ ต่อมาเศษ4ส่วน2เศษ4ส่วน2เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าเศษ4ส่วน2เป็นเศษส่วนไม่เป็นจำนวนเต็มค่ะคุณครูไม่ใช่นะคะนักเรียนสังเกตดูดีว่าเศษ4ส่วน2เนี่ยสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหมคะเราสามารถใช้แม่2ตัดได้เลย ข้างล่างก็2 1 2แล้วก็2 2 4เพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน2หรือพูดง่ายๆก็คือ4หาร2ก็มีค่าเป็น2นั่นเองเพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน2จึงเป็นจำนวนเต็มเพราะเราสามารถตัดทอนได้แล้วก็เหลือเป็นจำนวนเต็มนั่นเองนะคะพูดง่ายๆก็คือ4หาร2นั่นเองก็มีค่าเป็น2นะคะเฉลยก็ดังที่เห็นนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะโจทย์บอกว่าให้เราบอกชนิดของจำนวนเต็มคุณครูแจนคะทบทวนอีกทีนึงว่าชนิดของจำนวนเต็มมีอะไรบ้างคะ
จำนวนเต็มมี3ชนิดค่ะ มีจำนวนเต็มบวก ก็เริ่มนับจาก 1 2 3 ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ 0 แล้วก็จำนวนเต็มลบก็เริ่มจากลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆค่ะ
สังเกตดูโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจงบอกชนิดของจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องแยกออกมาละว่าจำนวนเต็มบวกมีเลขอะไรบ้างจำนวนเต็มลบมีเลขอะไรบ้าง0คือเลขอะไรเริ่มที่จำนวนเต็มบวกก่อนเลยจำนวนเต็มบวกนะช่วยคุณครูคิดซิจำนวนเต็มบวกที่เราเห็นตัวแรกก็คือเลขอะไร3จำนวนเต็มบวกตัวที่2ที่นักเรียนเห็นก็คือ1และจำนวนเต็มบวกตัวต่อมาก็คือ2ถูกต้องนะคะจำนวนเต็มบวกจากโจทย์ข้อนี้ก็คือเลข3เลข1เลข2นั่นเองนะคะต่อมา จำนวนเต็มลบคือเลขอะไรบ้างคะลบ5กับลบ6ถูกต้องค่ะและสุดท้ายนั่นก็คือ0นั่นเองนั่นก็คือเลข0นะคะข้อนี้นะคะโจทย์เขาให้แยกชนิดของจำนวนเต็มนะคะก็แยกออกเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็0นะคะแยกให้ถูกแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ยังเรียกว่าเป็นจำนวนเต็มเพียงแต่เอามาแบ่งแยกชนิดเฉยๆนะคะตัวอย่างนี้ก็ยังให้นักเรียนบอกชนิดเหมือนเดิมบอกชนิดก็คือการแยกออกมาว่าจำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้าง จำนวนเต็มลบมีอะไรบ้างและศูนย์มีอะไรบ้างนะคะอ่ะเริ่มที่จำนวนเต็มบวกตัวแรกเลยค่ะ จำนวนเต็มบวกก็คือตัวแรกก็คือ7เห็นได้ชัดเลยแล้วก็ตัวต่อมาก็คือ5ถูกต้องค่ะต่อมาจำนวนเต็มลบเลขลบ3แล้วก็ลบ6โอเคค่ะสุดท้ายก็คือ0นี่เราแยกชนิดของจำนวนเต็มออกมาแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ยังเป็นจำนวนเต็มอยู่นะคะทุกตัวเลยเป็นจำนวนเต็มหมดเพียงแต่เราเอามาแบ่งชนิดเฉยๆค่ะ
ดึงเด็ก
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนวันนี้แล้วครูเชื่อว่านะคะ
ที
นักเรียนมีความรู้เต็มเปี่ยมแน่นอนนะคะคุณครูก็จะฝากการบ้านเล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนนะคะการบ้านของครูไม่ยากเลยให้นักเรียนหยิบกระดาษปากกาขึ้นมานะคะเขียนโจทย์นะคะดังที่เห็นในจอนี้นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นมาจากโรงเรียนที่ไม่ใช่รัฐบาลอ่ะอันนี้งานเยอะเลยต้องเอาทั้งหมดของ 33 รายการ ไม่รู้อ่ะก็ทีละคันเพราะว่า เดี๋ยวต้อง
จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขากำหนดจำนวนมาให้นักเรียน
เพราะว่า
เยอะเหมือนกันเลยทั้งเป็นเศษส่วนทั้งเป็นทศนิยมนะคะให้นักเรียนตอบว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มย้ำโจทย์อีกหนึ่งครั้งเขาบอกว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องแยกชนิดมานะคะให้ตอบเลยว่าจำนวนไหนบ้างที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนตอบมาเลยได้เลยค่ะว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มแต่อย่าลืมนะคะอย่าลืมว่าเช็คให้ดีๆเศษส่วนสามารถทำให้เป็นจำนวนเต็มได้ไหมทศนิยมสามารถทำให้เป็นจำนวนเต็มได้ไหมนะคะครูได้ยกตัวอย่างให้ไปแล้วตั้งใจทำนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนทุกคนนะคะ ถ่ายภาพแล้วก็เอามาเม้นใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแนนและครูแจนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ